สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอาจารย์แบงค์นะครับจากช่อง YouTube เดิมเนาะช่องตามผมลงทุนเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเข้าสู่ศักราชใหม่เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Idea Trading เพื่อเป็นการวางไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำหุ้นแล้วก็ TFEX เนาะส่วนตัวก็ แยกออกมาทำเป็นช่อง Idea Trading เนาะตอนนี้เนาะส่วนใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้ามาในกลุ่ม LINE คนเปิดพอร์ตเนาะสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนาะคลิกเข้าไปแล้วก็เราจะมี ข้างล่างตรงนี้เนาะเป็น ลิงก์เนาะให้เปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะก็จะมีกดคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เนาะก็คือคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้นี่คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรเข้าไปเนี่ยก็คือเปิดพอร์ตจากตรงนี้ได้เลยนี่ปึ๊บ นี่ ใส่รหัสผ่านนี่ป้อนรหัสพันธมิตรก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้ ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็จะขออยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็ทักไลน์ผมส่วนตัวเข้ามาได้เลยเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขา เช็ค เลขพอร์ตเนาะก็คือ BAEWANGBANK อ่ะทักไลน์ผมมาแล้วแล้วก็แจ้งเลขพอร์ตเข้ามาเนาะผมจะให้ทางทีมงานเขา ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรแล้วก็จะแจ้งเงื่อนไขอะไรทั้งหมดให้เนาะว่าอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยให้มีออเดอร์แค่1ออเดอร์ก็พอแล้วนะเพราะว่าเราจะเป็นสังคมการเทรดในการวางแผนไอเดียกันไม่เป็นเขาเรียก จะไม่ได้เป็นสัญญาณเนาะว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องขายอะไรแบบนี้ไม่จำเป็นเนาะแต่จะเป็นการวางไอเดียว่าเฮ้ยเราจะเล่นไปในฝั่งทางไหนเพื่อให้เป็นไปตามแนวโน้มที่ ตลาดเขาเป็นอยู่ณตอนปัจจุบันหน้างานเนาะแล้วก็เราจะมีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะเนาะว่าเฮ้ยราคาถึงแนวต้านราคาถึงแนวรับแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับคนที่ อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็มันจะมีแผนให้2รอบเนาะก็คือรอบกลางวันกับรอบเย็น มีจากแผนรอบกลางวันก็คือผมส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เนาะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay ส่วนแผนรอบเย็นก็คือจะเป็นการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับคนที่เปิดพอร์ตกลุ่มนักเรียนพอเราประชุมไลฟ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไลฟ์กันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะในกลุ่มนักเรียนแล้วก็เราจะใช้ คลิปที่บันทึกจากกลุ่มไลน์นี่แหละส่งเข้าไปในกลุ่มคนเปิดพอร์ตอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันเนาะโอเคใครสนใจเข้ามาก็สามารถทำตามเงื่อนไขเข้ามาแล้วก็ทักไลน์ผมมาได้เนาะ แล้วเจอกันนะครับขอให้โชคดีครับพี่ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะวันนี้วันศุกร์ที่13เนาะเฟรดดี้โอ้โหศุกร์13เฟรดดี้กุมภาพันธ์เนาะตอนนี้เวลา 10:15 น.เดี๋ยววางไอเดียสำหรับทองคำกันหน่อยเมื่อวาน <laughs> พีคจริงๆ เดี๋ยวก่อนไปดูทองคำไปดูตัว TFEX เนาะเพราะ ทำแผนไว้ก็มองว่าชุด ND จากชุดตรงนี้เนาะอีเมื่อตอนเช้าก็คือมันลงมาถึงแนว ND ล่างตรงนี้เนาะที่ 957 คือเนี่ยมันเล่นขอบนี้พอดีเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เป้าลงที่ 957 ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราหาจังหวะย่อ L ขึ้นมาตรงนี้นี่แล้วก็โอ้โหมันเทลงมารวดเดียวฟุบกินออเดอร์ไปแล้วก็ยิงขึ้นไปจังหวะยิงขึ้นไปเนี่ยโอ้โหกะไว้ว่าจะเอาแค่แถวแถวโซนนี้เนาะ96 961 962แถวแถวโซนนี้เนี่ยมันดีดทะลุทะลวงขึ้นไปเลย ไอเดียคือมองว่าเนี่ยแถวๆโซนบนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแนว neckline เป็นเหมือนเป็นทรงของ inward เป็น head and shoulder เนาะแต่ว่าถามว่ามันมีโอกาสที่มันจะไปต่อไหม ก็มีโอกาสที่มันจะไปต่อเนี่ยเนื่องจากว่าเฮ้ยไอตรงท่อนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน hidden เนาะมันเป็นเหมือน hidden แต่มองว่าแถวๆโซนบนตรงนี้อันตรายแล้ว โหมดเมื่อกี้มันเคลียร์ชุดนี้เนาะเนี่ยมันเคลียร์ท่อนนี้ตอนนี้มองว่าถ้ามันสะสมใหม่เนี่ยมันจะต้องมาเคลียร์ตรงฐานล่างตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งแถวๆโซนนี้เนาะ แล้วก็สะสมแถวๆโซนนี้เพื่อยิงขึ้นไปต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็ไอ้ชุดเนี้ยมันควรที่จะใหญ่กว่าชุดซ้ายมือท่อนนี้เพื่อยิงขึ้นไปต่อแถวๆสัก968ไปจนถึง971ที่เป็นเป้าหมายของเขาเนาะเป็นเป้าหมายของเขาก็กรอบก็คือประมาณนี้แหละประมาณสักเนี่ย968แล้วก็97173แถวๆโซนนี้เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจะไปถึงไหมแต่ส่วนตัว short มาแล้วเพราะได้ไม้ L มาแล้ว แล้วก็ปิดทำกำไรไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะมาถึงไหมเนี่ย9เมื่อกี้ตั้ง966โอ้โห match ไปแล้ว966แล้วก็967เพิ่มไปอีก1ไปอีกทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะมองว่า กรอบบนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่โซนในการไล่ราคาแล้ว อ่ะ ทีนี้ไปดูตัวทองคำเมื่อวานเนาะเมื่อวานแผนรอบกลางวันก็คือ กลยุทธ์ก็คือในรอบกลางวันอ่ะในรอบกลางวันก็คือโซนเนี้ยเราหาจังหวะในการเล่นในกรอบ sideway ก็คือย่อ buy ที่แนวรับแล้วก็เด้ง sell ที่แนวต้าน กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าโอ้โหทั้งวันเนี่ยมันเล่นกันอยู่แค่เนี้ยทั้งวันมาเล่นกันอยู่แค่เนี้ยเล่นในกรอบที่95 5053 ไปจนถึง 5080 โซนนี้เนาะเล่นกันแบบนี้จริงๆทั้งวันแล้วมองว่าแล้วแผนในไลฟ์ช่วงเย็นก็คือมองว่ามันจะลงเนาะโดยมีมุมมองว่าถ้ามันจะลงลึกเลยก็คือที่ 4888 แล้วก็ 4955 ที่เป็นแนวเหมือนเป็นแนวรับแรกกลายเป็นว่ามันทะลุฟุบลงมาเลยเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหหลุดปาร์คตรงนี้ลงมาอันนี้แนวรับย่อยของ15นาทีก็เอาไม่อยู่เนาะสุดท้ายก็วาร์ปลงมา200เหรียญนะเมื่อวาน ทั้งวันนี่แหละเล่นกันเนี่ยทั้งวันนะก็คือตรงนี้เล่นกัน30เหรียญ sideway เดือดก็ตามมุมมองที่บอกว่าไงมันเป็นเหมือนคันเบ็ดตกปลาที่ เวลาเจอปลาใหญ่มากๆอ่ะเบ็ดมันจะโน้มแรงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว เนี่ย แล้วก็เจออะไรปลาตัวใหญ่เนี่ยปลาตัวใหญ่เนาะ เนี่ยปลาตัวใหญ่เนาะมากินโอ้โหเนี่ย พอปลาตัวใหญ่กินเวลามันลากปุ๊บเนี่ย มันดึงคันเบ็ดขาดเลยแล้วเนี่ยคันเบ็ดแม่งขาดจริงๆเมื่อคืน สุดยอดจริงๆแม่ลงมาจนถึงตอนแรกเราก็มองแค่ 4955 เนาะแต่สุดท้ายมันลงมาถึง 4888 เลยที่เป็น target โซนล่างโซนนี้โอเคทีนี้หน้างานจะเอายังไงต่อมองว่ามันดีด rebound คือตอนนี้ต้องไปดูในภาพของ time frame 1 ชั่วโมงนะโอ้โหจะเห็นภาพชัดเลยว่า time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยตอนเช้าก็คือให้ buy ขึ้นไปเนี่ยมันมาชนเส้นฟ้าของ time frame 1 ชั่วโมงที่สำคัญ H1 ขึ้นมาแตะโซน overbought เรียบร้อยH1 นั่นขึ้นมาแตะ overbought เรียบร้อยแต่มองว่าถ้ามันย่อลงมาโดยที่มันมุดหัวลงมาก่อนนะเดี๋ยวหาจังหวะในการย่อ L ย่อ buy ตามขึ้นไปเพื่อขึ้นต่อไปหา target ถัดไปเนาะ นี่ไปดูข่าววันนี้ big match อีกแล้ว วันนี้ big match อีกแล้วนะวันนี้ ไม่ใช่อาร์เซนอลแมนซิตี้นะ big match ตอนนี้ดูนะ big match วันนี้นี่CPI สองทุ่มครึ่งนี่สองทุ่มครึ่งตัวเลข CPI ตัวเลข CPI ที่คาดการณ์กันเอาไว้ก็คือมองว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันจะลดจริงๆเนี่ยเขาพยายามที่จะคือถ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะเหมือนทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะกดดอกเบี้ยลง กดดอกเบี้ยลงกดดอกเบี้ยลงไม่พอเขาพยายามที่จะกดไม่ใช่ กดเงินเฟ้อลงเพื่อให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ แล้วไปกดดอกเบี้ยลงมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้ดอกเบี้ยต่ำด้วยเนื่องจากว่าทางอเมริกาเขาเป็นหนี้สาธารณะเยอะมากๆเลยถูกไหม พอเป็นหนี้สาธารณะเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยสูง พยายามที่เขาจะทำยังไงที่จะให้จ่ายเงินน้อยลงโดยที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ไม่ต้องพิมพ์เงินเพิ่มอะไรประมาณนี้พอไม่พิมพ์เงินเพิ่มก็คือเขาพยายามกดราคาน้ำมันให้มันต่ำคือถึงแม้ว่าคือทำ supply ให้มันล้นตลาดแล้วให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันต่ำพอต่ำเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุนของสินค้าทุกๆอย่างถูกไหมมันจะกลายเป็นว่า เงินเฟ้อมันจะลดโดยปริยายจากการที่ราคาขนส่งมันต่ำแบบนั้นจะเข้าทางเลยพอต่ำเสร็จปุ๊บต่อไปพอเงินเฟ้อมันต่ำเข้าสู่ระดับที่เขาพอใจเนาะ เอาลงแล้วเดี๋ยวนะ นี่เนี่ยลงมาที่โหมดแล้วเดี๋ยวผมหาย ปิดทำกำไรก่อนแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยปิดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ปิดไปครึ่งหนึ่งก่อนนี่มันขึ้นมาแนว gap บนเนาะ966นี่มาจริงแล้วดูดิไหลลงทุนรวดเดียวเลย5จุด <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวตั้ง TP ไว้อีกแนวหนึ่งแถวๆสัก 959.2 เนาะว่าดูซิว่ามันจะลงมาถึงไหม ข่าววันนี้ CPI ก็ตามไอเดียที่มองไว้เนาะมองว่าเนี่ยเขากดจะทำให้ตัวเงินเฟ้อมันต่ำลงแล้วเดี๋ยวพอเงินเฟ้อต่ำลงดอกเบี้ยต่ำลงเสร็จเขาจะอะไรเขาจะ ทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น เพื่อให้ทำให้เหมือน supply ในตลาดลดลง แล้วราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น มันจะเป็นต้นเหตุทำให้เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในขณะที่อัตราดอกเบี้ยลดต่ำลง แบบนี้เนี่ยคือเขาได้เปรียบ เพราะเงินของเขาเนี่ยจะกลายเป็นแพงขึ้นนะ เงินของเขาจะแพงขึ้น คือตอนนี้ DXY มันต่ำต่ำเตี้ยเรี่ยดินใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY มันกลับมาแพงขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าการต่อรองของเขาเนี่ยก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นทันที แล้ว มันจะเหมือนเป็นการแปรผกผันว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันลดลงในขณะที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น DXY มันเพิ่มขึ้น US ดอลลาร์มีการแข็งค่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้ เขาจ่ายในอัตราเท่าเดิมแต่ จ่ายหนี้ได้มากกว่าเดิม เออ นี่น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค ประมาณนี้เนาะในตัว CPI สำหรับค่ำคืนนี้เนาะ ดูซิว่ามันจะลดลงจริงไหมนะ ก็คิดว่าน่าจะลดนะ คิดว่าน่าจะลด แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ลดดอกเร็วๆนี้ เออ และแต่ว่า financial projection ของเขาเนาะวาง dot plot ว่าปีนี้จะลดดอกแค่ 1 ครั้งเท่านั้นเองนะก็ต้องตามดูกันต่อไป โอเค ในส่วนของกราฟเชิงราคานะไปดูหน้างานตอนนี้เลย ไปดูข้อมูลกราฟเชิงราคาตอนนี้เลย อ่ะเป็นยังไงกันต่อ ไปดูในภาพ ใหญ่กันก่อนอ่ะไปดูในภาพใหญ่กันก่อนในภาพของ time frame week เนาะกลับมาอะไรกลับมายืนต่ำ <laughs> กลับมายืนต่ำ5,500โอ้โห กลับมายืนต่ำ5,500ซะงั้น ทีนี้ในภาพของ time frame day ก็คือกลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โห ปิดด้วยแท่งแดงแดงยาว ทีนี้มันจะมีแนวรับถัดไปนะ คือเป็นแนวรับที่เราก็รออยู่แหละว่า เอ้ยมันน่าจะมาเนาะซึ่งเป็นแนว key bearish เมื่อวานเนี่ยไอ้แท่งแดงยาวตรงเนี้ยมันกลายเป็นแท่ง key bearish เรียบร้อย นี่ตรงนี้ key bearish เนาะแล้วแนวครึ่งหนึ่งในการขึ้นมา retest ก็คือที่ 5008 ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเราจะใช้เป็นแนวต้านสำหรับวันนี้นะ 5008 เป็นแนวต้านสำหรับวันนี้ ส่วนแนวรับมันจะมีแท่ง key bullish ซ้ายมือคือตอนนี้มันปิด gap เรียบร้อยแล้ว พอมันปิด gap แบบนี้เสร็จ เอ้ยมันอาจจะกลายเป็น X gap ของขา B ถูกไหมกำลังเตรียม ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะลงขา C อยู่ ในมุมมองจากชุดปัจจุบันจากสวิงท่อนนี้เทียบ low ตรงนี้นะ เนี่ยแนวรับสำคัญ เอารอบกลางวันก่อนละกันเอารอบกลางวันก่อนละกัน จะมีแนวรับอยู่ที่ 4865 ซึ่งเป็นแนว ครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนของแท่งของ key bullish ของเขียวยาวชุดนี้เนาะสัญญาณ bearish engulfing มาเต็มๆแล้วตอนนี้นะ อ่ะแต่ว่ายังอยู่ในฝั่งของ up trend เนาะยังอยู่ในฝั่งของ up trend นี่ในภาพของ time frame 4 ชั่วโมง กลับมาเป็น sideway แต่สิ่งที่พอจะคาดหวังได้ก็คือเราเห็นการลงมาเกือบๆจะ oversold ของ time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้นะ ไอเดียก็คือมันมีอยู่2 scenario ว่าไอ้ที่ลงมาตรงเนี้ยเป็นการลง A เป็น B ลง C เพื่อจบ 4 ตรงนี้แล้วหรือยังถ้าจบตรงนี้แล้วไอเนี้ยมัน break high ซ้ายมือไปก็จริง แต่อาจจะเป็นอะไรฮะเป็นการขึ้นของแค่ขา 1กำลังย่อ 2 ซึ่งตรงเนี้ยมีโอกาสที่มันจะเป็นแบบนี้ เป็นการย่อ 2 แล้วอาจจะ oversold ตรงนี้ต้องเช็คสัญญาณ hidden ให้ดีนะ ถ้ามี hidden ด้วยก็สวยงามมากในอีกมุมมองหนึ่งก็คือไอ้ที่ลงมาตรงเนี้ยไอ้นี่คือแค่ A และที่ดีดขึ้นมาตรงเนี้ยไอ้นี่คือ B ไอ้นี่คือ B แล้วกำลังจะลงอะไรฮะกำลังจะลง C แบบนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งมุมมองไอ้ตรงเนี้ย C เนี่ยมันจะกลายเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็มองเป็นการเด้ง rebound ก่อน ลงมาอาจจะเป็นขา 1 ของ C แล้วก็เด้ง rebound ของ 2 ของ C 2 ของ C เนาะแล้วก็เพื่อลงต่อของ 3 ของ C ตอนนี้น่าจะอยู่ขา 2 นะ เฮ้ย แน่TFEX กำลังจะลงมาที่เป้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขยับราคาเป็น 958.5 เนาะ จริงๆ 958.9 แต่ว่าเอา 958.5 ดูซิว่ามันจะมาคืนน่าจะมานะ เนื่องจากว่า โอ้โห เมื่อคืนทางฝั่งอเมริกานี่คือแดงเดือดเลยนะ เนี่ย ตอนนี้ฟิวเจอร์ก็ยังแดงอยู่ เมื่อคืนดาวโจนส์เนี่ยลบไป 1.3 NASDAQ หุ้น tech ลบไป 2%เนาะฝั่งนิกเกอีเปิดมาเช้านี้ ทั้งที่เขาเลือกตั้งเหมือนเรานะ เขาติดลบ 0.7 ฮั่งเส็งลบไป 1.8 เพราะฉะนั้นบ้านเราวันนี้คือมันจะสวนโลกอีกหลายอีก เป็นวันที่5นี่มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> มันพักบ้างอะไรประมาณนี้พักบ้าง ไม่ใช่ว่าจะลงนะก็คือพักฐานบ้างเดี๋ยวจะได้หาจังหวะในการซื้อหุ้นใหม่อ่ะนี่ก็ใกล้ละ 958.5 เดี๋ยวรู้แล้วกันว่ามาถึงไหมคิดว่าน่าจะมาถึงนะโอ้โหใกล้เหลือเกินนี่แล้วเร็วด้วยนะ <laughs> นี่ดูดิแน่งจาก low จากเนี่ยได้ 957 ใช่ไหมนี่โอ้โหวิ่งขึ้นไป 9 จุดอะแน่งเร็วมาก แล้วก็กลับมาลงเรียบร้อยไปกันต่อตัวทองคำเนาะกลายเป็นว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมีลุ้น ตอนนี้ 4 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราดูจากแท่งเทียนนะไอ้นี่คือแท่ง low นี่คือแท่ง low นี่คือต้องกลับมาเบรกตรงนี้ขึ้นไปให้ได้อะมันถึงจะอะไรเป็นการกลับตัวขึ้นไป แต่หน้างานเนี่ยกลับมาเด้งแค่อะไรฮะครึ่งหนึ่งของ Key bearish ของ time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้เท่านั้นเอง4 ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวนะ แต่มองว่าเป็นการ sideway ซึ่งยก low break high นะเรามองเป็น sideway up ประเมินประมาณนี้ก่อน ส่วนภาพของ time frame 1 hour ลงมาจิ้มอะไร ลงมาจิ้ม oversold เรียบร้อย แล้วเป็นการ oversold ยก low แล้วมีการดีดขึ้นไปจน overbought นะนี่สัญญาณจากข้างบนเมื่อวานเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณของ bearish divergence เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุด swing low ท่อนนี้ลงมาเนี่ยหลุด swing low ท่อนนี้ลงมา มองถึงการย่อพักฐานหนึ่งรอบ แล้วจะลงมาจน oversold หนึ่งเที่ยวของ time frame 1ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนี่นะเนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วทีนี้การ rebound ขึ้นมาเนี่ยมันก็กำลังจะ rebound ขึ้นมาจน overbought เรามีแท่งเทียนซ้ายมือเป็นแท่ง key bearish สำคัญอยู่คือแท่งนี้ เพราะนั้นผมจะใช้ไอ้แท่งนี้นี่แหละนี่แหละเนี่ยแท่งนี้นี่แหละเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวต้าน เห็นไหม5008 ซึ่งไปล้อกับ time frame day พอดีเลยที่เป็นแนว key bearish เนาะ5008 วันนี้นี่5008 ก็อีกไม่ไกลอ่ะอีกแค่20 กว่าเหรียญอ่ะ ตีว่าผมประเมินแล้วก็มันมีแนวซ้ายมือตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวอยากให้ดูตรงนี้ คือถ้าเห็น H1 overbought นี่สวยงาม อยากให้ดูสวิงแบบนี้ นี่ขึ้นไปหา high ขึ้นนี้ เราจะเห็นโหมดเห็นไหม โหมดการเล่นนี่คือเทียบจากชุดนี้ขึ้นไป swing high ชุดนี้นะ ชุดนี้เวลามันย่อเห็นไหมมันย่อมาแค่อะไรมันย่อมาแค่ นี่มันย่อมาแค่แนวโหมดชุดนี้แสดงว่าไอ้ชุดนี้มันเล่นเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เกิดการดีด rebound ปัจจุบันเราก็ต้องเทียบจาก high ตรงนี้ลงมาข้างล่างตรงนี้เนาะ นี่เทียบจาก high ตรงนี้ลงมาข้างล่างเราจะเห็นโหมดถัดไปเนี่ยโหมดข้างบนก็คือตรงนี้เรา มันเล่นกัน 2 ND ไหมลองดูดิ เราเทียบชุดนี้ จาก ND นี้นะนี่นะ ND นี้นะ ขึ้นไปข้างบน โอ้ เล่น 3 ND เลยมันเนี่ยมันเล่นรอบแรกนะ เล่นกันแค่นี้ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กอยู่แถวๆโซนนี้ใช่ไหม แล้วจากโซนนี้ลงมาแนว 200% เนี่ยแล้วก็แนว 300% ปึ๊กตอนนี้มันลงมาแนว 400% เล่น 1 2 3 ND เล่น 3 ND และจากชุดนี้เองเนี่ยกำลังสะสมโซนล่างซึ่งมันมี ND 1 อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ND 1 อยู่ตรงนี้กำลังสะสมโซน 2 ก็คือโซนนี้ เนี่ยเราก็ต้องเทียบชุดนี้กับชุดนี้เนี่ยใช้กองนี้นะ ใช้กองนี้นี่กองนี้ แล้วก็วัดขึ้นไป เนี่ยมันจะมีแนว ND อยู่ที่ 5003 เพราะนั้นผมจะใช้ 5003 นะ หรือ overlap เผื่อ overlap ไปหน่อยแล้วกันเป็น 5005 เป็นแนว ND ขวาอย่างนี้เป็นแนวต้านนะ จน5005 จนถึง 5015 จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านของวันนี้โดยเราจะเช็ค H1 overbought ไหมมันไม่ควรผ่านอ่ะเนี่ยมันไม่ควรผ่านชุดนี้เนี่ยแล้วไอ้ท่อนที่เรามองจากซ้ายมือเราจะเห็น ND ชุดนี้ นี่ ND ชุดนี้ ยิงขึ้นไปตรงนี้ เห็นไหมแนว 200% ก็คือ 5934 แล้วก็5 4 4 8 4 8 7 8 แถวๆโซนนี้เนาะเป็นแนว 261.8 ให้มองเป็นโซนก่อนให้มองเป็นโซนก่อนจากชุดนี้ นี้ลบออกไปเราจะได้แนวต้านประมาณนี้จะได้แนวต้านประมาณนี้ ทีนี้ทางในมุมของชุดคลื่นเนาะเนี่ยเมื่อกี้เราวัดจากตรงนี้ลงมา มันลงมาถึงแนวอะไรฮะแนว 161.8 พอดีแล้วก็เกิดการดีด rebound ใช่ไหมนี่ปัจจุบันก็คือดีด rebound ขึ้นมา หลุด swing low ของท่อนไหน ผมว่ามันจะลงต่อแหละแต่ว่าถ้ามันไม่ overbought แล้วก็ ลงมาก่อนนะเราหาจังหวะในการย่อ buy ขึ้นไป โดยใช้ low ตรงนี้เป็นแนว stop นี่ คือถ้ามันลงมา oversold ยก low ถ้า oversold ของ 15 นาทีนะ ก็โอเคเราซื้อได้เราโดยเราใช้ low นี้เป็นแนว stop ตรงนี้นะ low นี้เป็นแนว stop 48 4878.80 4878.80 เป็นแนว stop แล้วแนว key bullish ของ H1 ตรงนี้ ใน H1 มันมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นเห็นไหมท่อนนี้ เนี่ย ข้างบนของแท่งนี้เนี่ยของแท่งซ้ายมือแท่งนี้ ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ นี่แท่งนี้ แท่งนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับ นี่ 4922ผมใช้ 4922 จนถึง 4912 4912 นี่เป็นแนวรับสำคัญ หลุดสวิงชุดไหนลงมาถึงจะเป็นสัญญาณของการกลับตัว จริงๆโห แน่เมื่อกี้ แน่ ผมมองแท่งเทียนแท่งนี้นะนี่เนื่องจากว่ามันเป็นแท่งประกบลงมาผมใช้ ตรงนี้เลยเนี่ยผมใช้ตรงนี้เลย ถ้าหลุดท่อนนี้ลงมาซึ่งเป็นสวิงซ้ายมือเห็นไหมเนี่ย4977ผมใช้ ราคาปิดของแท่งนี้นะ 4978.02 4978.02 หลุดท่อนนี้ลงมามองย่อพักฐานลงมาข้างล่างแต่ถ้าไม่ย่อมันจะขึ้นต่อไปหา target โซนบนโดยที่เราจะใช้ข้างล่างกรอบ volatile อยู่ประมาณสัก20 32 34 เหรียญดังนั้นข้างบนผมจะใช้ตรงนี้ ไอ้ขอบสวิงชุดนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ 5044.62 5044.62 นี่ อ่ะผมจะใช้ส่วนนี้แหละเป็นแนว stop loss โอเค อ่ะกรอบรอบกลางวันประมาณนี้เดี๋ยวผมรับโดยตัวอักษรแป๊บนึง โอเคสรุปแผนเนาะเราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับจากข้างล่างแต่ว่าถามว่าเล่น sell ได้ไหมเล่น sell ได้ก็คือไปเล่น sell โซนบนเนาะตรงนี้จะเป็นเป้า rebound ของชุดนี้เช็ค H1 overbought นะจากชุดตรงนี้นะถ้าหลุดตรงนี้ลงมา 494 4978 เรามองย่อพักฐานซึ่งสามารถย่อพักฐานลงมาได้ถึงข้างล่างเลยโดยเราจะเช็ค M15 จนถึง H1 oversold ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นจังหวะย่อซื้อจากตรงนี้เพื่อขึ้นต่อแต่ถ้าแล้วก็ใช้ low ตรง 4878 low เมื่อคืนเป็นแนว stop loss ถ้าหลุดตรงนี้ลงไปโอ้โหลงไปได้อีกไกลเลยนะ ลงไปได้อีกไกลเลยทีนี้จาก time frame 15 นาทีมันจะมีหัวขาลงของจุดนี้ซึ่งเห็นไหมตอนนี้มันลงมาถึงหัวขาลงที่ 261.84890 แล้วก็ดีดขึ้นมามันกำลังเล่นระหว่างช่วง Fibo ท่อนนี้อยู่นี่ท่อนนี้นะเห็นไหมมีการ overlap ล่าง overlap บนก็ลุ้นว่าจะย่อคือหาจังหวะย่อเพื่อไปต่อไปหาเป้าหมายตรง 5015 แล้วกัน เป็นการเด้งของ time frame 1 ชั่วโมง 1 เที่ยว ส่วนในแนวรับโซน volume เรายิงจาก swing high ตรงนี้ ลงมาถึง low ตรงนี้นะ ท่อนนี้นะ เนี่ยมันจะมีโหตรงนี้ยังไม่มีการสะสมนี่เป็นการทิ้งยาวๆ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ขึ้นหรอก มันยังไม่ขึ้นหรอก มันจะเป็นการย่อลงมาก่อน แล้วก็จากข้างล่างขึ้นมาจนชุดปัจจุบัน มันเล่นไปแล้วหนึ่งครบ ND ไปแล้วก็คือจุดนี้ จุดนี้นะ ดูขอบล่างก่อนจากชุดตรงนี้ ขอบล่างตรงนี้ก่อน เราวัดอย่างนี้ดีกว่า จากตรงนี้ จาก low เนี้ย ขึ้นไปข้างบน นี่ตรงนี้เนาะ อ่ะข้างบนข้างล่างตรงนี้ แล้วก็เล่นมาข้างล่างตรงนี้เป็น ND เนาะเนี่ย ลงมาข้างล่างตรงนี้เป็น ND นะเราวัดจากตรงนี้ ลงมาข้างล่างนี้ เห็นไหมมีการสะสมชุดล่างตรงนี้ จากขอบบน ให้ดูเป็นโซนนะ จากสวิงล่างไปข้างบน แล้วก็จากข้างบนลงมาข้างล่างตรงนี้ อ่ะนี่ จากข้างบนตรงนี้มี ND ที่รอการขึ้นไป เคลียร์อยู่แถวๆ5004 ไปจนถึง 5030 5034 เนาะ ส่วนข้างล่างท่อนนี้ เห็นไหมเทียบกับ swing high ข้างบน มันยังมี ND ที่ค้างอยู่ที่ 4860 ตรงนี้ยังค้างนะ นั้นถ้าย่อหลุดตรงนี้ลงมาแสดงว่ามันจะไปข้างบน แต่ถ้าเนี่ยชุดนี้มันดีด rebound ขึ้นไปก่อน พอดีด rebound ขึ้นไปท่อนนี้มันเล่นเป็น 2 ND แล้วเห็นไหม มันเล่น 1 ตรงนี้นะปึ๊บ นี่100นะ ขึ้นไป 200 นะ นี่ขึ้นไป 300 เนี่ยมันเล่นครบ ND มาแล้วเพราะนั้นชุดนี้ควรที่จะย่อพักฐานลงมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งการย่อพักฐาน เรามองแถวๆสักครึ่งหนึ่งของเขาอ่ะเนี่ยหรือไม่ก็วัดจากชุดนี้มาทั้งชุด นี่ นี่นะมาทั้งชุดตรงนี้จาก low ข้างล่าง เทียบจากสวิงนี้นะ เทียบ low เห็นไหมมันจะมีแนว ND อยู่ที่ 5005 พอดีเลย หรือถ้า ND ย่อยก็คือตรงนี้ ระหว่างท่อนนี้ไปข้างบนก็คือ 42496 ข้างบนอ๋อข้างบน มันกำลังสะสมอยู่ใช่ไหม ถ้าหลุดท่อนนี้ลงมา 4596 แล้วก็ 4941 ผมว่า 4941 น่าสนใจกว่า ผมใช้ตรงนี้ก่อน 4940 นะ ผมใช้ 4940 ตรงนี้น่าสนใจกว่า เราเอาท่อนนี้ก่อน เพราะมันเป็น ND ใหญ่ด้วย 4940 4930 เรามองเป็นแนวรับ แล้วก็เช็ค M15 เช็คนะ เช็ค M15 เช็ค M15 ไปจนถึงH1 oversold นะ สวย แล้วเราใช้ low ตรงท่อนนี้ 4906 4906 4906.84 อ่ะ ตรงนี้เป็นแนว stop loss โอเค แผนก็คือย่อซื้อขึ้นไปนะ เนี่ยมองตาม ND ของเขาเนาะ โอเคอ่ะแผนรอบกลางวันวันนี้มองว่าย่อ buy เพราะว่า MM15 มันยังไม่ oversold เลยมันยังไม่มันควรจะเห็นการยก low ก่อนแล้วก็ดีดขึ้นไป อ่ะประมาณนี้ฮะแล้วก็ถ้าจะเล่น sell ก็คือไปรอเด้ง sell ที่แนวต้านโซนบนตรงนี้เนาะโอเคประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ